ทุกคนคิดถึงพังดัมมี่หรือพังแสนรู้กันไหมคะ ตอนนี้น้องสบายดีและมีความสุขมากๆ เพราะมีเพื่อนรักเพื่อนซี้จากจังหวัดสงขลามาอยู่ด้วย นั่นคือพังน้องยุ้ยนั่นเองค่ะ พังน้องยุ้ยกับพังแสนรู้เพิ่งได้เจอกันครั้งแรกที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปาง เมื่อวันที่ หก มีนาคมที่ผ่านมา หลังจากไม่ได้เจอกันนานนับเดือน วินาทีแรกที่ทั้งคู่ได้เจอกัน ทำแฟนคลับน้ำตาซึมค่ะ ทั้งคู่ใช้งวงดมจุดสำคัญของกันและกัน เพื่อดมกลิ่นที่คุ้นเคย ผลัดกันดม ผลัดกันสัมผัสกลิ่น เหมือนอยากจะบอกว่าฉันคิดถึงเธอจังเลย ดีใจนะที่เราได้เจอกัน พังแสนรู้กับพังน้องยุ้ยเป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่ทำงานอยู่ที่ปางช้างในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา พังแสนรู้ได้รับการไถ่ชีวิตจากพระครูออส คุณกัญจนาศิลปอาชาแฟนคลับและคนรักช้าง และในเวลาไล่เลี่ยกัน พังน้องยุ้ยก็ได้รับการไถ่ชีวิตเป็นตัวต่อมา โดยคุณกัญจนาศิลปอาชาได้เจรจาขอไถ่ชีวิต หลังจากรู้ว่ามีเจ้าของคนเดียวกันกับพังแสนรู้ และเห็นว่าทั้งคู่สนิทกันมาก จึงอยากให้มาอยู่เป็นเพื่อนกันตลอดไป ตอนนี้ทั้งสองเชือกย้ายมาอยู่ฝั่งศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยแล้วนะคะ แต่ยังคงตื่นเต้นกับสภาพแวดล้อมใหม่อยู่ หลังจากปรับตัวได้แล้วเราคงได้เห็นความน่ารักของเพื่อนซี้ต่างวัยกันมากขึ้นค่ะ